ยังคงติดตามประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับยูทูบเบอร์สาวอุงเอิง SPD หรืออุงเอิงสันสิริเด็กในสังกัด และเป็นสาวคนสนิทของสไปซ์ SPD ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ ซึ่งหลายวันที่ผ่านมาเธอนั้นก็เรียกว่าโดนทัวร์ลงฉ่ำข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว จนเมื่อวานนี้นะครับเธอก็ออกมาประกาศลาออกจากบริษัท Number One House Entertainment และบริษัท SPD Number One ในทุกตำแหน่งหน้าที่พร้อมกับขอโทษต่อทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของเธอ รวมทั้งขออโหสิกรรม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แม้เธอจะออกมาประกาศลาออกก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ เธอก็ยังโดนด่าอีก เพราะว่าในแถลงนั้นไม่มีการขอโทษเป็นรายบุคคล ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างหนุ่มยูและสาวเก๋ไก๋ ล่าสุดนะครับทางด้านของผู้จัดการส่วนตัวของสาวเก๋ไก๋และก็ยังเป็นเพื่อนสนิทของสาวเก๋ไก๋อีกด้วยนะครับได้ออกมาไลฟ์สดตอบคำถาม ว่าอุงเอิงนั้นมีการทักมาขอโทษสาวเก๋ไก๋เป็นการส่วนตัวหรือไม่ โดยมีการระบุนะครับว่าทางอุงเอิงเลือกที่จะไม่ลบคลิป ทางผู้จัดการเก๋ไก๋มีการทักไปเตือนตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่มีการลงคลิปแล้ว แต่ฝ่ายอุงเอิงตอบกลับว่าถ้ามีปัญหาให้คุยกับทนายเลย ขณะเดียวกันนะครับฝ่ายอุงเอิงไม่เคยทักมาขอโทษเป็นการส่วนตัว แต่ให้ทางหนุ่มสไปซ์ทักมาขอโทษแทน
ก่อนที่จะปล่อยคลิป และก็มีการสวนคำนี้กลับมาว่าทางเราอ่ะถี่ถ้วนแล้ว และมีคำพูดที่ว่าคลิปเนี้ยถ่ายติดหน้าเขาเมื่อ6 ปีที่แล้ว แต่ไม่มีการขออนุญาตเขา และนำหน้าเขาอะมาเผยแพร่เข้าใจปะ
ทำให้เกิดความเสียหาย
ทำให้เกิดแบบเหมือนเขาไม่พอใจอะว่าทำไมติดหน้าเขาแต่ทำไมเขาเอาคลิปที่ติดหน้าเขามาใช้ไม่ได้ ซึ่งขอพูดตรงนี้นะคะในมุมของคนที่ไม่กล้าพูดว่าตัวเองก็จะมีความรู้อะไรมาก
ไม่ค่ะ
6 ปีที่แล้วไม่มีกฎหมาย PDPA ยังไม่มีข้อความที่จะเอ่ยถึงเรื่องลิขสิทธิ์แม้แต่คำเดียว และเขาไม่เคยทักมาขอโทษเป็นการส่วนตัว แต่ แต่วิแอสการ์ดแบบบ้าโฮสกันไหมคะมาเปลี่ยน
แอสการ์ด
mood กันดีกว่าแบบบ้าโฮส
แอสการ์ดหรอ สภาพอะ
ไปถึงเราอะ
น้ำเนิ้มอะ
แต่มีการให้
มอม
แต่ไม่ใช่มีการให้ดีกว่าเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนบงการหรืออะไรแต่ ฝั่งชายมีการทักมาขอโทษ แทน แต่ฝั่ง ไม่มี
แต่เจ้าตัวไม่
เจ้าตัวไม่มี never
แน่นอนแหละครับว่าหลังทางผู้จัดการของสาวเก๋ไก๋ออกมาไลฟ์สดแบบนี้ ชาวเน็ตจะรออะไรล่ะครับถล่มคอมเมนต์รัวๆสิครับ ซึ่งเราก็ขอยกมาบางข้อความก็แล้วกันนะครับ อาทิไม่พอใจที่ถ่ายติดหน้า แต่แกตัดคลิปที่ติดแกมาลงช่องตัวเอง คืออะไรย้อนแย้งเวอร์ยิ่งพูดแบบนี้อ้างคลิปที่มีหน้าตัวเองเมื่อ 6 ปีแบบนี้ก็คือชัดเจนมากว่าออไม่ชอบกกที่ผ่านมาก็คือตั้งใจลงคอนเทนต์บัฟกกมาตลอดอีจันดานไม่พอใจอะไรอ่ะยังตั้งตัวเป็นแก๊งเกษตรแฟร์ไรนั่นอยู่เลยไม่ใช่หรอ ให้ตายยังไงก็ไม่อยากก้มหัวให้แฟนเก่าค่ะดูทรงแล้วมันเหมือนหมาขี้แพ้แหละตอนนี้เชื่อละปอน่าจะโดนของตามที่ซุงบอกตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ออทุกเรื่องแถมยังตามใจออตลอดน้ำมนต์คงเอาไม่อยู่แล้วทรงนี้ อะไรคือในคลิปยิ้มมองกล้องแต่บอกไม่พอใจที่ถ่ายติดหรือเพิ่งไม่พอใจเพราะหน้าไม่เหมือนปัจจุบันหรอคะและคนไม่พอใจที่ไหนแคปมารีโพสต์และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับแรงมากเพิ่งจะมาดัง6 ปีก่อนไม่ดังจะมาเรียกร้องอะไรพูดมาอายไหมอ่ะเป็นฉันฉันไม่ออกบ้าน3 ปีฉันอาย